ขอบคุณค่ะคุณแม่ที่เมตตาน้องใหม่ค่ะได้ เมตตาทำบุญในเนื่องในวันพระนะคะ วันนี้ก็จะได้ป้อนอาหารให้น้องใหม่นะคะก็
ฝนตกฝนตก
ฝนตกด้วยนะคะ วันนี้ออเดอร์ให้คุณแม่ให้ครบนะคะ แล้วก็แถมอีก2ตะกร้าใหญ่ ๆ เลยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคลค่ะวันนี้เปิดคลิปมาก็ได้ป้อนผลไม้ให้น้องใหม่เลยนะคะกราบขอบพระคุณออเดอร์จากคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะได้เมตตาทำบุญป้อนผลไม้ให้น้องใหม่นะคะวันนี้ก็แถมให้คุณแม่ด้วยนะคะ2ตะกร้าออเดอร์ก็ทั้งหมดเป็น12ตะกร้านะคะช่วงนี้น้องควานก็ไม่ค่อยได้อัปเดตน้องใหม่เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้วนะคะเปิดตั้งแต่วันที่13เลยนะคะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลานะคะไปก็ตั้งแต่เช้านะคะกลับก็ค่ำนะคะแล้วก็ช่วงนี้ฝนด้วยนะคะฝนตกตลอดเลยนะคะยิ่งช่วงเย็นมานะคะช่วง6 โมงนะคะไปจนถึง2 ทุ่มนี่ฝนตกเป็นประจำเลยนะคะบางทีน้องใหม่ก็ไม่ได้เปิดไลฟ์เลยเพราะว่าไม่กล้าเสี่ยงนะคะ วันนี้มาป้อนให้คุณแม่ไวนะคะเพราะว่า บางทีอาจจะไม่ได้เปิดไลฟ์นะคะเพราะว่าถ้าฝนหนักมากนะคะแต่ถ้าฝน หายนะคะแบบฝนหยุดตกนะคะหรือว่า ฝนซาลงเบาลงก็จะได้มาเปิดไลฟ์ให้น้องนะคะเพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้เปิดด้วยนะคะฝนมาตลอดเลยนะคะน้องใหม่ก็ไม่ค่อยได้ทานผลไม้เลยนะคะ ไลฟ์วันก่อนก็ได้ทาน2ตะกร้านะคะ ก็ฝนตกลงมาหนักมากก็เลยปิดนะคะ ฝนหนักมากนะคะช่วงนี้ก็พายุเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็เป็นฤดูฝนแล้วด้วยนะคะ ค่ะตะกร้าที่9ที่10ไปแล้วนะคะ
หลายวันแล้วไม่ได้ทาน
ทานไวมากนะคะน้องใหม่ อยากทานผลไม้เพราะว่าไม่ได้ทานมาติดต่อกันก็หลายวันนะคะช่วงนั้นก็ประมาณ 3-4 วันได้เลยที่ไม่ได้เปิดไลฟ์นะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะที่คุณแม่ได้เมตตาน้องใหม่นะคะ
ปลาเถมครับ
ค่ะตะกร้าแถมค่ะ ตอนจบแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วง ค่ำนะคะ 6 โมงเย็นนะคะ ก็ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะผลไม้ก็จัดเตรียมไว้ให้น้องทุกวันนะคะแต่ไม่ได้เปิดไลฟ์เพราะว่าจะเปิดทีไรก็ฝนตกนะคะฟ้าร้องฟ้าผ่าก็เลยกลัวเสียงอันตรายด้วยนะคะ ก็ท่านใดอยากป้อนให้น้องนะคะคอมเมนต์เข้ามา สอบถามได้นะคะเข้ามาพูดคุยได้นะคะทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ID Line
กินข้าวแล้ว
ของน้องควานนะคะ 0653466 นะคะ
เดี๋ยวน้อย ดูยังดูหน่อย
787นะคะ ถ้าน้องใหม่อยากทานอีกนะคะคิดว่ายังไม่หมดจะขอจากแม่ควานอีกนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ ชุติมาอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตาน้องใหม่นะคะทำบุญเนื่องในวันพระนะคะ ก็แม่ควานนะคะ พร้อมครอบครัวขออวยพรให้คุณแม่ชุติมานะคะ ค่ะ ก็ขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะทำกิจการก็ขอให้เฮงนะคะเฮงเฮงปังปังขึ้นนะคะทำมาค้าขึ้นนะคะ คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้มีโชคลาภนะคะ การงานการเงินก็ขอให้เข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะกราบขอบพระคุณที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ คุณแม่คะขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ